สุขสันต์วันเกิด เรียนคุณ SJ หัวแคน ยินดีด้วย คุณได้เป็นส่วนหนึ่งของ Free Fire ครบ 6 ปีแล้วนะ ตั้งแต่วันที่ 8 เดือน 11 นะ เดือนพฤศจิกาที่ผ่านมานะครับ โอ้โห ขอให้คุณ มีวันเกิดที่สดใส นี่คือของขวัญพิเศษสำหรับคุณ เฮ้ย ของเท่ ดูก่อน อะไรอ่ะ คืออะไรวะ เดี๋ยว ขอดูก่อน ไม่ได้เข้าเกมมานาน <laughs> อะไรที่เราได้มา ดูตรงไหนวะ เราได้อะไรมาเมื่อกี้น่ะ มันอย่าไปสนใจเลย เมื่อกี้เราอยากรู้ว่าเราได้อะไรมา ไม่จับพงจับคู่นะ ไม่ได้เข้าเล่นนานทุกคน ไม่ได้เข้านานแล้วโอ้โห แต่ว่าเรายังตึงอยู่นะ ไอดีเรามันของแท้เนาะ เรามันระดับตำนานแล้ว 6 ปีแล้ว กับ Free Fire นี้ Free Fire น่าจะ 7 ปีนะครับ Free Fire น่าจะ 7 ปีนะ 7 หรือ 8 ไม่รู้ จำไม่ได้แล้ว 7 หรือ 8 แต่ผมเล่นมานะ6 ปี 6 ปีกว่าๆแล้วนะครับ ใครเข้ามาดูคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วครับผม
O despertar da música te guiará até a vitória.
ว่าจะกลับมาลองเล่น Free Fire ดูนะครับ เผื่อว่าน้องๆนะครับ ยังเล่นอยู่นะครับ ผมก็จะเอาลง YouTube นี่นะ ลงช่อง YouTube ผมนี่แหละนะครับ ในเพจในอะไรผมก็ไปทำที่มันไร้สาระแล้ว อันนี้ผมก็จะมาทำ
O despertar da música te guiará até a vitória.
เล่นกับน้องๆนะ ฮะ แต่ว่าผมจะอัปเดตเกี่ยวกับกิจกรรมนะครับ โอ้เสียงรถดัง ผมจะอัปเดตกิจกรรมหรือว่ามีกิจกรรมอะไรเข้ามาผมก็จะอัปเดต ผมก็จะรีวิวนะครับ ผมจะกลับมาแบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะรีวิวในคลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็จะแค่มาบอกว่าผมจะกลับมาทำคลิป Free Fire กลับมาเล่น Free Fire นะครับทำเกี่ยวกับ Free Fire ในช่อง YouTube ของผมนะครับ น้องๆคนไหนที่ยังติดตามพี่อยู่ใน YouTube นะครับ ก็มาเล่นกับพี่ได้นะครับ ตอนเย็น หรือว่าตอนดึกๆ <laughs> กลางวันก็ได้นะครับ พี่ว่างพี่ก็จะเล่นด้วยนะครับ คนไหนที่มาดูแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดไว้ด้วยนะครับ พี่จะกลับมาทำ Free Fire จริงๆ จังๆแล้ว จริงๆ พูดจริงรอบนี้ <laughs>